สวัสดีวันจันทร์วันหยุดแรงงานและก็ชั่วโมงหยุด ที่ใกล้จะหมดลง <laughs> ในคลิปนี้เราอยู่ที่นี่นะครับ ที่ไหนไม่รู้แต่เรามาโผล่ เรามาจากซีโอฟานะฮะ ซีโอฟา ควดักนะครับเราวาร์ปน้ำตกมาปุ๊บเราจะมาโผล่ตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาฆ่าเจ้าตัวนี้กันนะฮะ พอดีไปเจอจุดบอดมานะครับ จ๊ะเอ ถือว่าเป็นตัวที่มีเวทยิงไกลนะฮะแล้วก็ ยากเหมือนกันนะครับ แล้วของที่ drop นี้ก็คือไม้เท้าที่เขาถือนั่นเองฮะเดี๋ยวเราจะมาขโมยไม้เท้าเขากันดีกว่า นี่คือจุดที่เราจะมา ฆ่าเขาง่ายๆนะฮะ จ๊ะเอ จ๊ะเอมาเร็วจ๊ะเอ จ๊ะเอ รอมาเลยฮะรอมาเลย ตรงไหนเอ่ยทำอะไรกันเหรอยิงไม่ได้เลยไซ นะเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ไปไหนแล้ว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 จ๊ะ อยู่ใต้ต้นไม้เหรอจ๊ะ ไปไหนแล้ว อ๋ออยู่นู่นแล้ว ตุ้งแช่ อ๋อ อ๋อตายแล้วตายแล้ว ขึ้นมาได้ด้วย โอ้โหขึ้นมาได้ด้วย โอ้ยโอ้ยตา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 ย ตาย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  ขึ้นมาลงมาสิจ๊ะ เดี๋ยวพี่จะ น้องลงมาสิจ๊ะ ลงมาเร็วลงมาเร็วลงมาเร็ว ไม่ลงหรอยิงตูดนะยิงตูดนะ ยิงตูดด้วยนะ เหมือนกับว่าเขาลงต้นไม้ไม่ค่อยเป็นนะครับ คือเป็นต้นไม้ซะเปล่าแต่ลงต้นไม้ไม่เป็นเลย หน้าตาเหมือนต้นไม้เนี่ย ว้ายตายแล้วตายแล้ว อยู่ไหนเนี่ยโอ้โหโดนยิงเลย อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่ตรงนี้เหรอโอ้ย ซับซ่า ซูซ่า ซูซ่า โอ้โอโอ้โอโอ้โอ โอ้โอ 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 เรายังจับจุดเขาไม่ได้นะ ซุ่มซ่า ส้มซ่า โอ้ย อย่างโหด เดี๋ยวเราจะมาล่อมาทางนี้ก่อนนะ ฮึบ มันน่าจะเป็นจุดอะไรจุดแถวๆนี้แหละสักอย่างต้องประมาณนี้แหละ ส้มซ่า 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 ทำไมไม่โดน เฮ้ยตายตายตาย ส้มซ่าส้มซ่า ไปไหนละจ๊ะ ส้มซ่า ส้มซ่า ระยะมันใกล้มากเลยนะห่างอสูร อุ้ย ยิงได้ด้วยนะ อุ้ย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 เกือบไปแล้ว มาสิจ๊ะ ไม่มาหรอ ไม่มาหาพี่หรอ ทำไม เลยไม่เจอจุดค้างง่ายๆเลย วู้ฮู้ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ส้มซ่า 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 วาย ตุ่ม โอ้โหระเบิดใหญ่เลยโอ้โหเฮ้ยตายแล้ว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  อยู่ไหนจ๊ะ ส้มซ่า เราก็จะวนอยู่อย่างเงี้ย โอ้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  โอ้ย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  หลบหลบหลบฮะหลบหลบใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ เราจะใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ ไม่มีทางหรอกไอ้หนูเราอยู่บนต้นไม้ ส้มซา โอ้โอ้หมด ส้มซา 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 อุ้ยตายละ ระเบิดมาอีกแล้วอุ้ยลง โอ้หลบนะฮะ นี่นะครับเราก็จะวนๆอยู่อย่างนี้นะฮะง่ายๆดี นี่ก็เป็น ทริคแบบนี้แล้วกันนะ อาจจะดูทุลักทุเลสักหน่อย แต่ก็โอเคนะ work อยู่ มันมองไม่เห็นเราแล้ว ตั้ม อุ้ยตายแล้วลบ ลบลบลบ มีทางขึ้นนะฮะ เราก็จะสปัม ส้มซาส้มซาเรียบร้อยครับ เราก็ฆ่า แล้วเราก็ได้ Staff of Avatar นะฮะ มันเอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันสินะ Staff of Avatar นะครับ อยู่ในโหมด Staff หรือเปล่า มันก็ไม่ใช่ Staff นะ มันน่าจะเป็นค้อนนะเนี่ย ดูในโหมดค้อนดูนะครับ นี่ไง อ๋อ มันอยู่ในโหมดค้อนจริงๆด้วยฮะ ก็จะมีตัวนี้ โอ้น้ำหนักระดับ 20 โลเลยนะครับ ก็ความต้องการคือ Strength 34 นะฮะ มี FAI อีก 24 นะครับ โอ้โห Dex 8 นะฮะ ไม่ต้องการ Int นะครับ เรียกว่าเป็นสาย เครื่องรางว่างั้นเถอะ เราจะมาลองกันดูนะครับ ว่าน้ำหนัก 20 โลเนี่ย มันทำอะไรได้ อวตารปาง ตั้ม คือระเบิดตูดว่างั้นเถอะ ใช่ไหมเนี่ย อวตาร ตามตั้ม ระเบิดตูด2ทีได้ไหมกระโดดตั้ม ยืด ตั้ม ฟึบ ฟึบ คิดว่าอันนี้น่าจะเหมาะกับสายแท้งนะเนี่ย เหมาะกับแท้งเลยแหละนะ เป็นอาวุธที่ ถือก็เท่นะใหญ่ดี นะ ท่าก็เท่ด้วยดูดิ ท่าโคตรเท่อะ เราจะกระโดดดูนะอ๋อตั้ม ฮืดตั้ม ฮืด ตั้ม ฮืด ตั้ม เป็นไงฮะฮืดกระตกโดยแกนตกตั้ม เป็นไงเล่า เท่ปะล่ะ ใครที่ยังไม่มีอาวุธนี้ก็ลองมาเก็บดูนะฮะสู้ก็ไม่ยากนะครับใช้สมรภูมิให้เกิดประโยชน์นะฮะ เวลาเขายิงมาเราก็แค่วิ่งหลบตามไม้นะครับ แล้วเราก็จะได้ Staff of Avatar นะฮะ ไม้เท้านะครับ ของอวตารหรือเปล่าฮะ เรามาดูซิว่า คืออะไรนะฮะ นี่ครับ Entrance นะฮะ Minor Entrance Protect the Minor Entrance นะฮะ The Avatar Emerging นะฮะ Wake Entering นะฮะ เป็นไม้ที่ไว้ป้องกันนะฮะ Entrance นะครับ ท่าของเขาก็คือ jump up high in the air นะครับ and crash down นะ on the ground นะครับ ก็คือกระโดดขึ้นไปในอากาศนะฮะแล้วก็ทิ้งตัวลงมานะครับบนพื้นนะฮะ Send Golden Shock Wave ด้วยนะครับก็คือ ตอนระเบิดมาเนี่ยเป็นแสงศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็น shock wave แสงศักดิ์สิทธิ์นะฮะ เรียกว่าเอาไว้ฆ่าพวกกระดูกอะไรได้ดีเลยนะครับ Most powerful of all the ground slam skill นะฮะ เรียกว่าคือ ระเบิดรอบๆ ground ทั้งหมดนะฮะ slam เลย slam skill นะเป็น skill ที่ เท่มากๆนะฮะ เราก็น่าใช้เหมือนกันนะ วิชาซัมนะ ได้พื้นที่ AOE ที่แบบ โอ้ซัม นะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าชอบคลิป How to หาของฆ่าหัวหน้านะฮะ แล้วก็เอามาแบ่งกันแบ่งปันกันนะครับได้ไปเก็บกันนะฮะสนุกสนุกนะครับกับ Elden Ring ซื้อมาแล้วต้องเล่นให้คุ้มนะครับขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามาชมสวัสดีครับ